คนไทยกับความเชื่อและความศรัทธา การกราบไหว้ในสิ่งที่นับถือบูชามีมาช้านาน แบ่งออกเป็นทั้งพระพุทธ เกจิอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเทวา รวมไปถึงวิญญาณ เพราะการกราบไหว้บางสิ่งที่ศรัทธา เป็นอีกสิ่งที่เพิ่มความสบายใจ ลดความกังวลหนักใจที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ไร้ที่พึ่งพา ตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลกอันกว้างใหญ่ โดยความที่เป็นไทยที่นับถือศาสนาพุทธ จากการปลูกฝังของทางครอบครัวทำให้ตั้งแต่เด็กจนโต ผู้คนจำนวนมากมายในประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธ มักจะต้องมีประสบการณ์การใส่บาตรรวมไปถึงการกราบพระในโบสถ์ทุกคนเคยเข้าโบสถ์หรือพระอุโบสถที่มีพระประธานองค์ใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางของวัด เป็นที่ศรัทธาของเหล่าชาวบ้านบริเวณนั้นๆ และบริเวณใกล้เคียง แน่นอนว่าเมื่อมีวัดก็ต้องมีพระที่เป็นคนจริงๆ ที่ได้บวชเข้าสู่ใต้ร่มกาสาวพัสตร์อยู่ประจำวัด มีหลายท่านที่บำเพ็ญเพียรภาวนาจนแกร่งกล้า และได้ถูกสถาปนาเป็นเกจิอาจารย์ ผู้มากไปด้วยวิชา พอโตมาหน่อย เริ่มมีคำกล่าวที่เรียกว่ามูเตลูหรือสายมู ซึ่งเป็นคำเรียกแทนกลุ่มคนที่มีความเชื่อในตัวของเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ไม่ใช่สายพุทธ อาจจะเป็นสายเทพฮินดู อันประกอบด้วย พระพิฆเนศ พระศิวะ พระพรหม พระตรีมูรติ พระแม่กาลี พระแม่ลักษมี และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ มีผู้ศรัทธาจำนวนมากได้ออกมายืนยันความขลังของเทพองค์ต่างๆ ที่ได้ไปขอพร แต่บ้างก็ว่าไม่ได้ตามที่ขอ ซึ่งส่วนตัวอันนี้ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ขอไปนั้น มันเกินกำลังจะมอบให้ได้หรือไม่ แต่ถ้าหากมองย้อนกลับไปในอดีตของชาวไทย มักจะมีความเชื่อเรื่องการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท้องถิ่น บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษในท้องที่นั้นๆ บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของผู้มีอาคมแกร่งกล้าในสมัยก่อน รวมไปถึงวัตถุประหลาดๆที่ปรากฏขึ้น และเหล่าผีสางเทวดานางไม้ที่เคยมีคำลือคำเล่าอ้างมาว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัตถุนั้นๆ จะมาให้โชคหากผู้นั้นสามารถสร้างคุณงามความดีต่อวัตถุนั้นๆได้ นี่คือความเชื่อความศรัทธาของคนไทยที่มีมาช้านาน และคาดว่าคงจะมีมาอีกเรื่อยๆ เพราะต้องบอกกันตรงๆเลยว่า การกราบไหว้บางสิ่งบางอย่างที่จิตใจนั้นศรัทธา เป็นอีกสิ่งที่ช่วยลดความกังวลใจ ความอึดอัดใจที่ไร้ที่พึ่ง นับว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ดี บทความนี้ไม่ได้มีเจตนาไปว่ากล่าวดูหมิ่นหรือเบียดเบียนผู้ที่เคารพและศรัทธา เพราะความเชื่อนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลของใครของมันแล้วแต่จะพิจารณาครับ